อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญต่างแดนของเราในวันนี้ค่ะ ต้องบอกกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าแหมการมีซูมเนี่ยนะคะ มันทำให้เราใกล้ชิดกันนะคะ
มัน ใช
ไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนแต่เราก็ออนซูมมาเจอกัน
่ค่ะ ใช่
เป็นเรื่องราวดีๆที่เราจะได้รับฟังนักสร้างบารมีในต่างแดนด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะ คุณกนกวรรณโบลายังอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าไปถึงออสเตรียแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ อืม เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราคุยกันว่ามีการสร้างวัดพุทธเวียนนากันแล้วนะคะ
ใช่
อยากให้พี่แอนได้เล่าสักนิดนึงค่ะ ว่าปัจจุบันวัดพุทธเวียนนาเนี่ยรองรับสาธุชนได้มากน้อยขนาดไหน หรือว่ามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างในขณะที่เรากำลังเกิดภาวะโรคระบาดโควิด สั่งสมบุญกันยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยนะคะก็คือด้วยเขตด้วยเหตุจำกัดในด้านการ ป้องกันไวรัสโควิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีการชุมนุมกันนะคะเกิน
อืม
คิดว่าสิบคนนะคะช่วงนี้ก็เลยก็เลยไม่มีไม่ไม่สามารถที่จะไปรวมพลในวัดกันได้นะคะเรา
อืม
ค่ะ
ก็มีซูมเนี่ยแหละค่ะที่ทางกลุ่มไลน์ของวัดเนี่ยได้
ค่ะ
organize ขึ้นมาวันนี้ตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นมีนั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยนะคะพระอาจารย์ท่านก็จะใส่ข้อมูลมาเรื่อยๆทุกคนคิดว่านะคะ
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ใช้ซูมกันเป็นหมดแล้วค่ะก็คือ
ค่ะ
อืม
ได้บุญสั่งสมบุญตลอดต่อเนื่องกันเป็นเดือนแล้วนะคะเนี่ยที่เรา
อืม ค่ะ
อืม
ทำกันแล้วก็ ภาวะโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ปีกว่าแล้วก็ทำ
อืม
อืม
แบบนี้กันมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
บูชาข้าวพระที่บ้านเราก็ทำกัน
อืม
แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะเรียก
อืมเพื่อไม่ให้
สำหรับช่วงนี้
ได้ว่า
ทุกคนตกบุญเนาะ
ใช่สร้างบารมีกันแบบว่าไร้พรมแดนกันจริงๆนะคะแล้วก็สามารถทำบุญออนไลน์กันได้ด้วยปัจจุบันนี้ข้อดีของซูมคือดีอย่างนี้นี่แหละนะ
ไม่ไม่ตกลง ไร้พรมแดน ใช่
ค่ะ
คะอืม
อ่าทีนี้มาถึงเรื่องราวของพี่แอนต่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เรื่องราวของอานุภาพที่เกิดขึ้นกับการที่เมื่อได้มีโอกาสมาเรียนรู้หลักธรรมแล้วเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้วแน่นอนว่าการสั่งสมบุญนั้นมันเพิ่มขึ้นตามลำดับ
อืม ค่ะ
แล้วอานุภาพของบุญที่เกิดขึ้นก็ตามลำดับด้วย อยากให้พี่แอนได้เล่าเรื่องราวอานุภาพของบุญที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ค่ะ เรื่องราวของอานุภาพของบุญเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีเยอะมากเลยค่ะแต่
อืม
เรื่องที่จะนำมาเล่านี้นะคะถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ของชีวิตของพี่แอนเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
จะมีอยู่สองช็อตด้วยกันคือช็อตแรกนะคะคือการก้าวเข้ามาได้ทำงานในอาชีพเดิมอีกนะคะซึ่งเป็นหนทางที่ยากมากๆเลยนะคะสำหรับสำหรับ
อืม <chuckles>
คนไทยอย่างเราเนี่ยนะคะแล้วก็ก้าวเข้ามา
ค่ะ
ที่ยุโรปแบบนี้ซึ่งภาษาเนี่ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยคือภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
ยังมีโอกาสที่จะที่จะได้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 มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในอาชีพนี้บ้างนะคะแต่ว่าภาษาเยอรมันเนี่ยยากมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
สำหรับตัวของพี่เองเนี่ยนะคะพี่อธิษฐานจิตมาตั้งแต่รู้ว่าจะต้องมาอยู่ประเทศนี้แล้วนะคะอธิษฐานจิตมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ค่ะ
ซึ่งอธิษฐานจิตแบบใช้หลักกฎวิชาทุกอย่างแต่
อืม
ค่ะ
ว่าไม่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นความจริงคืออธิษฐานไปอย่างนั้นเองนะคะจริงๆพูดไปแล้วก็
ค่ะ นั้นบอกบอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ อธิษฐานไว้ว่ายังไง แล้วเป็นจริง
ค่ะคืออย่างแรกเราก็ต้องอาราธนาบุญทุกๆบุญที่เราได้สั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติทุกๆบุญที่จำได้ไม่ได้เนี่ยนะคะมาตั้งไว้ก่อนแล้วก็ก่อนที่จะอธิษฐานจิตเนี่ยต้องทำบุญหรือว่านั่งสมาธิมาก่อนแล้วนะคะใจต้องนิ่งระดับนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็นึกถึงภาพบุญทุกๆบุญเนี่ยรวมๆรวมๆเหมือนวิดีโอที่แบบรันรันรันมานะคะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็อาราธนาครูบาอาจารย์ทุกทุกท่านเลยนะคะมาเอ่ออยู่ในจุดจุดนี้ด้วยเป็นสักขีพยานแล้วเราก็อธิษฐานเลยค่ะว่าดิฉันนะคะอยากจะกลับไปทำงานในอาชีพพยาบาลอีก
อ
อืม
อธิษฐานแบบนี้ค่ะที่
ืม
ค่ะ
ประเทศออสเตรียเนี่ยเลย
ค่ะ
ทุกวันอธิษฐานทุกวันคือเวลาว่างก็อธิษฐานเวลาทำบุญเล็กน้อยก็อธิษฐานคือซ้ำไปซ้ำ
อืม
อื
มาแบบนี้ไม่รู้วันละกี่ครั้งแล้วก็ทำแบบ
ม ค่ะ
<chuckles>
นี้ตลอดเลยเป็นเป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยทำมาเรื่อย
เออ ใจจดจ่อมากอืม
อืม
ๆจดจ่อมากก็ใช้เวลาหลังจากนั้นมาประมาณ ห้าถึงหก ปีอะค่ะที่จะ
โอ้โฮ
ที่ที่ได้จุดค่ะสั่งสมมามากมามากทีเดียวแล้วคือก็เข้าใจนะคะว่าปริมาณของสิ่งที่เราอยากจะได้อย่างเงี้ย
อืม
เอ่อค่อนข้างจะต้องใช้พลังบุญเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เข้าใจด้วยค่ะจุดนี้ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปทำเล็กๆน้อยๆแล้วแบบไปอธิษฐานใหญ่ๆแล้วก็แบบว่าพอเรารู้สึกว่าไม่สมหวังเราก็โทษโอ้โหอะไรทำบุญมาตั้งเยอะ
อืม
อืมค่ะ
ไม่เห็นได้เลยแต่เยอะเนี่ยเยอะแค่ไหน
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไม่ประมาททำเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเล็กน้อยอะไรทำเอาไว้ก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราได้อาชีพเนี่ยที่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 จะเป็นแหล่งแห่งทรัพย์แล้วก็เราจะไปทำบุญก็ได้โดยที่แบบเป็น
อืม อืม
ค่ะ
เงินของเราอะไรเงี้ยอันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากคือรู้อยู่แล้วนะคะว่าเราจะต้องใช้ตังค์แหละไม่ว่าจะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องส่วนตัวหรืออะไรต่างๆนะคะหรือว่าเรื่องทำบุญเนี่ยเรื่องใหญ่มากเพราะว่าอ่ะพอก้าวเข้ามาอยู่ในจุดจุดนี้แล้วอยู่ในประเทศนี้แล้วเนี่ยก็อยากทำบุญใช่ไหมคะเรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จะให้สามีไปโอนโอนตังค์ให้
อืม
อืม
ก็กระไรอยู่นะคะก็จะ
ค่ะ
อืม
แน่นอนค่ะมีคอนฟ lict แน่นอนเพราะว่าเขาไม่เข้าใจอย่าง
ค่ะ
อืม
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆยกตัวอย่างว่าเอ่ออยากจะทำบุญเอ่อสร้างองค์พระให้ลูกกันนะคะทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ลูกคนที่สองเนี่ย เขามีปัญหาเรื่องต่อมไทรอยด์นะคะก็คือไม่มีต่อมไทรอยด์เลยนะ
ค่ะ
อ
คะ
อ๋อ
ื ม
ลูกคนที่สองเนี่ยไม่มีต่อมไทรอยด์เลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าอยู่ที่เมืองไทยไม่ทราบว่าจะตรวจพบไหมแต่ว่าพอดีว่าที่เนี่ยเขาจะมีการตรวจรูทีนตลอดเวลาที่เด็กออกมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีต่อมไทรอยด์
อืม อืม
ฮอร์โมนตัวหนึ่งสูงขึ้นแบบมากเป็นอันตรายอาจจะเป็นโรคเอ๋อได้คืออาจจะสติปัญญาอาจจะไม่โอเคได้
อืม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ๆ
ก็รู้สึกวิตกกังวลมากต้องสร้างต้องสร้างองค์พระให้ลูกแบบคิดเลยว่า
อืมเอาบุญช่วยเลย
ต้องสร้างองค์พระให้ลูกเอาบุญ
อืม
อืม
ช่วยเลยเพราะว่าเขาต้องมีปัญหาแน่ๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็เลยเอ่อคือต้องใช้ปัจจัยนะคะ
ค่ะ
ก็บอกสามีไปเขาไม่เข้าใจคือแบบก็คือมีปัญหามีปากมีเสียงกันด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเพราะว่า
ค่ะ
หลายร้อยยูโรอยู่นะคะช่วงนั้นซึ่งเราไม่มีรายได้ใช่ไหมคะเราต้องอาศัยให้เขาเนี่ยช่วยแต่ว่าช่วยหน่อยเถอะลูกฉันอะไรเงี้ยคือ
อืมอืม อาศัยเขา
อืม
ช่วยช่วยทำบุญนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม ๆ
ยากมากแต่ว่าอธิษฐานจิตค่ะว่าสาธุเอ่อเอ่อครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะหลวงปู่นะคะช่วยให้ให้ถ้าลูกคนของลูกคนนี้เนี่ยจะมีบุญที่จะแบบหลุดพ้นจากจุดจุดนี้คือร้ายให้กลายเป็นดีให้มีหมอดียาดีมาช่วยเขาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อา
ขอให้ได้สร้างองค์พระนี้เถิด
อืม
ก็
เออ
สามีก็แบบเอออีกสักวันสองวันคิดว่านะคะเขาก็บอกโอเคจะโอนบัญชีไหนอะไรยังไงเพราะว่ามันต้อง
อืม นี่คงมีอะไรเป็นดลจิต
อืม
transfer
อื
อืม ๆ
ม
คิดว่านะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือหลักก็คือจุดธูปเลยค่ะจุดธูปไหว้หลวงปู่เนี่ยนะคะแล้วก็นั่งพร่ำเล่าเรื่อ
<chuckles>
<chuckles> เล่าเรื่องราว
งราวทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ต่อหน้าหลวง
คุยให้
ทุก
ปู่
หลวงปู่ฟัง
อย่าง
เออ
อธิษฐานขอหลวงปู่ค่ะ
ค่ะ
อธิษฐานขอหลวงปู่ว่าให้ช่วยแบบว่าดลบันดาลอะไรก็ได้ที่ให้เกิดขึ้นกับเอ่อสามีเนี่ยคิดว่าจะช่วยลูกสาวคนนี้ซึ่งเขาไม่เข้าใจหรอกเขาคิดว่าก็
อืม ค่ะ
ไปหาหมอดีกว่า
เป็นเรื่องธรรมดา
อา จะเป็นไปได้ยังไ
อาเก็บตังค์ไป
ใช่
ง
หาหมอดีกว่า
มองไม่เห็น
ใช่
อา
ไม่มีอะไรมาทดลองพิสูจน์ได้ค่ะ
ไม่เห็น
อืม ๆ
ไม่มีค่ะเขาไม่เชื่อเลยเขาบอกว่าไม่มีพลังอะไรจะมาช่วยเรานี่ไงต้องจากยาเนี่ยไป
ค่ะ อืม อืม
อา
หาหมอเจาะเลือดแล้วเขาก็ได้ยามากินก็แค่นั้นเพราะที่นี่เขาเป็นกันเยอะ
อา
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าลูกแค่เจ็ดวันนี่ค่ะเจ็ดวันแปด
อ
อืม
วันอายุน้อยมากคือเพิ่งเกิดใหม่เบบี้อะค่ะ
า อืม
ก็หมอก็เลยให้เวลาประมาณสิบสี่วันว่าต้องได้ยาตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยที่จะมาทดแทนเอ่อต่อมไทรอยด์ของเขาได้ไม่งั้นเขาก็ต้องไปเข้าโรงเรียนพิเศษนี่
อืม อ๋
ค่ะอืม
ค่ะ โอ้โหเป็นความรู้สึกที่แบบว่าวิตกกังวลมากก็เลยมี
อ
อืม
บุญเท่านั้นที่จะช่วยได้แล้วหน้าตาเนี่ยหน้าตาลูกสาวตอนที่ออกมาใหม่ๆนะคะเหมือนมากเลยค่ะเหมือนเด็กที่ป่วย
ค่ะ
อ
แบบขาด
ืม
อืม
ฮอร์โมนไทรอยด์อะตาโตแบบแปลกๆอะค่ะ
ค่ะ
อ้วนอ้วนมากแล้วหลังจากนั้นมาพอเอ่อพอพอพอได้ทำบุญนี้ไปนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อือๆ ๆ
อืม
ภายในสามเดือนเนี่ยเขากลับมาหน้าตาปกติแล้วก็แบบแข็งแรงปกติคือทุกอย่างเป็นปกติไม่มีปัญหาเรื่องระบบหายใจหรือสมองหรืออะไรพัฒนาการปกติมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็โตอย่างที่เห็นนะคะน้องแอนนาไม่
อืม อืม
อืม
ไม่มีปัญหาเลย
อืม
ซึ่งพี่แอนเชื่อ
อืม
ค่ะ
มั่นในบุญนี้มากๆเลยที่ช่วยลูกเราใช่ไหมคะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นในบุญนี้แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ที่สุดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเบสิกของ
อืม ค่ะ
คนที่มาอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าต้องมีทรัพย์นะคะที่จะใช้จ่ายแบบว่าเพียงพอคือเราไปอยู่เนี่ย
ค่ะ ของตัวเองแบบให้สบายใจนิดหนึ่ง
อืม
อืม
ใช้สบายใจใช่ค่ะ เพราะว่าการทำบุญเนี่ยใช้ใช้ปัจจัยเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจค่ะบางครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
เราทำมากทำน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นก็เป็นเงินเหมือนกันนะคะซึ่งทางของคิดว่าหลายๆหลายๆคนนะคะคือชาวต่างชาติเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นการเอ่อเหมือนหลอกลวงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ว่าเอาเงินไปโอนนู่นนี่นั่น
อื ม ๆ ๆเขาไม่เห็น อา ๆ เขาอาจจะไม่เห็น
ค่ะ
ไม่เห็น
ค่ะ
ไม่เห็นซึ่งใช้เวลาหลายปีมากถึงแม้จะไปวัดก็ตามค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยอย่างบูชาข้าวพระเนี่ยใช้เวลาต่างกันประมาณเอ่อห้าชั่วโมงอย่างพี่เนี่ยอาจจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามเพื่อที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปวัดอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่เข้าใจกันทำไมต้องไปตีสามมันดึกมันความปลอดภัยในชีวิตยิ่งเมื่อก่อนนี้ยิ่งแย่นะคะเพราะ
ค่ะ อืม อืม อา
ค่ะ
ว่าที่วัดของเราเนี่ยไม่มีนะคะเราต้องไปต่างจังหวัด
อื
ต้องไปนอน
ม
อืม
ค้าง
ค่ะ
อืม
ต้องไปนอนค้างคืออันนี้เป็นอะไรที่มีปัญหาบ่อยมากแล้วก็
อืม
อืม
ปัจจัยที่จะไปทำบุญอีกนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาแบบนี้อยู่ประมาณน่าจะ
อืม ๆ
สามสี่ ปีนะคะที่มีปากมีเสียงบ้างนะคะเรื่องเกี่ยวกับวัด
อืม ขัดใจกัน <chuckles> อ
ไม่เข้าใจกันอืมไม่เข้า
ขัดใจกันเรื่องวัด
า
ใจกัน ทีนี้มาเล่า
ค่ะ
แล้วภาษา
เรื่องของ เรื่องของที่บอกว่า อ่า เมื่ออธิษฐานแล้วอยากที่จะประกอบอาชีพ อยากที่จะมีเงิน มีปัจจัยเนี่ยมาเลี้ยงชีพของตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำบุญได้อย่างสบายใจ มันจุดไหนคะ ยังไงบ้าง อยากให้อธิบายเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สุดๆจริงๆค่ะคือหลังจากที่ได้มีลูกแล้วสองคนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกไปทำมาหากินนะคะคิดว่านะคะคือสามีก็บอกว่าแล้วแต่เลยถ้าอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่เรารู้สึกว่าไม่ได้หรอกชีวิตมันต้องมันต้องยืนอยู่บนขาของตัวเองเราจะได้สบายใจเพราะว่าเราต้องปลื้มกับบุญจริงๆไม่ใช่แบบเออได้ปัจจัยมาแบบคือมีปากมีเสียงนี้มันมันไม่โอเคสำหรับความรู้สึก
อืม มันไม่ มันไม่สบายใจ
อืม
ค่ะ
เนาะ ปัจจัยมันมาด้วยความไม่
ไม่สบายใจ
ค่ะ
สบายใจ อืม
ใช่เลยคิดว่าต้องกลับไปทำอาชีพเดิมคือมีคนมา offer นะคะมีพี่ๆที่อยู่ที่นี่มานานแล้วเขาก็ offer ให้เราไปขายของบ้างไปนวดไปอะไรอย่างนี้แต่ในใจลึกๆคิดว่าไม่สิฉันต้องต้องไปได้อะคิด
อืม
อืม
ว่าน่าจะมีทางไป
อืม
ค่ะ
แต่ทางไปเนี่ยไม่รู้ยังไม่รู้เลยมันมันมันมัวไปหมดเลย
<chuckles> ค่ะ
แต่ก็อาศัยคำอธิษฐานจิตเนี่ยนะคะเริ่มอธิษฐานจิตแบบนี้นะคะมาตั้งแต่บ้านแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอยู่ทริคนึงที่เปลี่ยนไปก็คือเอ่อขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีหรือใครก็ได้ที่มาเป็นไกด์ให้ด้วยค่ะขอใครก็ได้ค่ะเป็นไกด์ให้นำเราไปสู่เส้นทางนี้ด้วยเถิด
อืม อืม
ค่ะ
อืม
นะคะมันจะจะมีจะมีจะมีคำอธิษฐานเพิ่มเข้าไปบ้างเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เนี่ยก็เกิดว่ามีพี่คนนึงในหมู่คณะเนี่ยแหละค่ะได้แนะนำมาว่าโอ้เนี่ยนะมีคนเขาเอ่อเป็นพยาบาลมาก่อนนะแล้วเขาก็เคยที่ได้เอ่อทำงานมาแล้วด้วยลองไปถามเขาสินี่
อืม อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นพี่ที่ตอนนี้เข้าวัดนะคะชื่อพี่วิลาวันนะคะ
ค่ะ
อื
เข้าวัดด้วยกันเป็นหมู่คณะเดียวกัน
ม
ก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์มาพี่ก็เลยได้โทรไปถามพี่คนนั้นนะคะเขาก็แจ้งมาเลยว่าต้องไปติดต่อที่นี่ที่นี่เราก็
ค่ะ
อืม
เลยเข้าไปเลยค่ะมันเป็นเอ่อเหมือนกระทรวงสาธารณสุขนะคะของ
นี่ ค่ะ
ค่ะ
กรุงเวียนนาเนี่ยแหละค่ะก็ไป
ค่ะ
อืม
ติดต่อเขาก็ขอเอกสารมาปุ๊บปุ๊บเราก็จัดการเอกสารตามนี้ไปใช้เวลาหกเดือนนะคะในการแปลทุก
ค่ะ
โอ้โฮ
อย่างก็อดทน
ค่ะ
อดทนมากเลยระหว่างนี้ก็สร้างสั่งสมบุญไม่ขาดแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ได้ถึงเวลาที่ไปสมัครสอบเขาอนุญาตนะคะว่าโอเคพยาบาลประเทศไทยระดับโอเคได้ได้เข้าไปเรียนได้อนุญาต
อืม
ค่ะ
ให้ไปสอบได้แบบนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็เข้าไปสมัครสอบค่ะช่วงที่เข้าไปสมัครสอบมีคนสมัครประมาณสองร้อยคน
โอ้โฮ
โอ้โ
แล้วรับ
เขารับ
ฮ
กี่คนคะ
ประมาณ ประมาณสิบกว่าคนนะคะไม่ถึง
รับสิบ กว่า
โอ้โฮ
ยี่สิบ
คน
<chuckles>
มีแน แต่ก็เราก็มีแนวทางแล้วแหละนะคะ สมัครเรียบร้อยแล้ว
ก็ ไม่ท้อไม่ท้อค่ะ
อืม
อืม
ก็เข้าไปสมัครค่ะแล้วสอบได้แค่ครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่สามารถจะ
อ๋อ
อ๋อ
สอบได้อีก
อ๋
โอ้โ
คือครั้งนั้น
อ
ฮ
เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วอันเดียวจริงๆที่ถ้าไม่ได้นี่คือจบจบกันเลย
ค่ะ อืม โอ้โฮ อย่างงี้ต้อง
ก็ไม่ท้ออีกค่ะก็
อธิษฐานไม่หยุด
สุดๆไม่หยุดเลยค่ะรู้สึกว่าธูปธูปหน้าหลวงปู่จะเต็มจะเต็มแล้วนะคะ
<chuckles> ค่ะอืม <chuckles>
คือแบบว่าอธิษฐานตลอดค่ะ
<laughs>
ค่ะ
แล้วก็พอได้ไปสมัครแล้วเนี่ยใจก็ไม่ตกนะคะแต่ว่าพยายามที่จะหาเอกสารข้อมูลมาอ่านถามคนนู้นถามคนนี้เขาก็ให้ข้อสอบเก่ามาบ้างอะไรบ้างแล้วก็ยากจริงๆค่ะคือแนวข้อสอบเนี่ยเป็นอัตนัยหมดนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ
อื้อฮื
ต้องเขียนเองหมด
ื
อ
ม
เขียนเองหมดเป็นภาษาเยอรมัน
คือต้องเข้าใจมาก ๆ เก่งมาก ๆ <chuckles> จึงได้
ต้องเข้าใจแต่พยาบาลพยาบาลไทยคิดว่าเรียนน่าจะเรียนเยอะกว่านะคะในความรู้สึกของพี่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็พี่จะต้องเขียนภาษาเยอรมันให้ได้
ค่ะ
ตามนี้คือแกรมมาเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับความเข้าใจที่เราเขียน
ความเข้าใจ
ค่ะ
ไปแล้วก็
อื
อ
ค่ะเขาพูดแบื
ม
ม
บนี้นะคะเราก็โอเคเราก็ฝึกช่วงนั้นเนี่ยลูกอ่อนมากค่ะลูกประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองสาม ขวบอยู่กันเนี่ยในครอบครัวก็พี่ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะก็ดูลูกด้วยแล้วก็ดูหนังสือด้วยจะดูประมาณตีสองตีสาม
อืม
โอ้
อืม
คือนึกหลักว่าถึงแม้ว่าเราเราคิดว่าบุญน่าจะช่วยเราแหละแต่เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วย
อืม ค่ะ
อืม ๆ
คือคือหลวงพ่อ
เราก็เต็มที่ของเรา พยายามทุกวิถีทาง
ค่ะ
ด้วยความเพียรพยายาม
ค่ะ
แล้วก็สั่งสมบุญ คือทำทุกบุญ สรุปแล้วเราก็สำเร็จถูกต้องนะคะ
ทำทุกอย่าง ก็คือสรุปแล้วเนี่ยสำเร็จโดยแบบไม่น่าเชื่อค่ะเพราะว่าข้อสอบเนี่ยนะคะนอกจากจะยากมากแล้วมีช็อตสุดท้ายที่ยากที่สุดคือเขาบอกว่าจะมีการถามเรื่องโรคโรคหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ขึ้นมาแล้วให้เราวินิจฉัยโรค
อืม
ว่าเนี่ยคือโรคอะไรเขาบอกแค่อาการมาแล้วให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
วินิจฉัยมาว่าโรคเนี่ยคือโรคอะไรแล้วก็การรักษาแล้วก็คำแนะนำการตรวจอะไรต่างๆคือยากมากอันนี้เป็นช็อตที่ได้คะแนนสูงสุดประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ
ค่ะ
โอ้โฮ
คือถ้าตกข้อนี้ตกเลย
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นเลย
ตกไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงเลย
อื้อฮือ
<chuckles>
ค่ะ
ซึ่งพี่มีเวลาสองเดือนนะคะซึ่งช่วงนั้นน่ะลูกก็ป่วยสามีก็ป่วยมีไวรัสลงกระเพาะกัน
อืม
ค่ะ
สามคนแต่พี่รอดอยู่คนเดียวเพราะว่า
อืม
อืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันต้องคอย take care คนพวกนี้แล้วก็เออเราก็อ่านหนังสือไปด้วย
ค่ะ
พี่ได้อธิษฐานจิตเพิ่มเข้าไปในช่วงสองเดือนหลังนี้นะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ว่า หลวงปู่คะขอให้มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นเทพบุตรขี่ม้าขาวมาช่วยลูกในช็อตนี้ว่าโรคอะไรคะ
ค่ะ
ที่เขาจะออกคือ
เออ
อืม
อ๋อ
เป็นเป็นคำอธิษฐานที่ยากเหมือนกันนะคะแต่ก็ทำค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เออ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนาะ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้จะไปทางไหน
ค่ะ
ไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้จะทำยังไง
<chuckles>
ใช่ค่ะแล้วทีนี้อีกประมาณสามวันนะคะก่อนที่จะสอบเนี่ยซึ่งในใจอ่ะคิดว่าจะไหวไหมเนี่ยอะไรแบบนี้แต่อีกสามวันก่อนจะสอบค่ะสามีกลับบ้านมานะคะตอนค่ำแล้วทีนี้เออพี่ก็ได้ลองถามไปบอกเธอเธอเธอคิดว่าเขาจะออกโรคอะไรเนี่ยโรคนี้
อืมๆ ค่ะ อืม
แกก็พูดมาลอยๆบอกว่าฉันว่านะน่าจะออกโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง
อืม
อืม
พูดออกมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออพี่ก็มองหน้าเขาแล้วคิดว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอกเธอคงไม่ใช่คนนั้นหรอกคิดว่าคง
อืม
อืมค่ะ
ไม่ใช่คือยังคิดว่าอะไรอย่างนี้
<laughs>
ๆ ค่ะ
แต่ก็อ่านค่ะเพื่อความไม่ประมาทนะคะก็อ่านเผื่อไป
อืม อืม
สองสาม โรคแล้วก็โรคที่เขาพูดถึงด้วยคือการเตรียมตัวเนี่ยเราจะได้ฝึกเขียนเอาไว้ก่อนแล้วก็
ค่ะ
อืม
พอไปถึงตรงนั้นแล้วก็
ก็ลุยเลย
จัดการเลยอะไรอย่าง
อืม
อาๆ
นี้ก็ลุยเลย
ค่ะ
พอไปถึงวันสอบจริงๆนะคะช็อตแรกช็อตที่สองเนี่ยโอเคได้ละเรียบร้อยแต่แค่ยี่สิบคะแนนเนี่ยก็คือก็ยังน้อยนะคะเพราะไอ้แปดสิบไปอยู่ตรงนั้นหมด
อืม
ทีนี้เนี่ยคนสอบแบบนั่งเต็มห้องเลยค่ะแต่พี่นั่งข้างหลังเพราะมาช้าหน่อยตื่นเต้นเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็เอ่อใช้เวลาเขาให้เวลาประมาณสองชั่วโมงเองนะคะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายข้อสุดท้ายเนี่ยเหลือเวลายี่สิบนาที
อืม
อืม
คนอื่นเขาก็มีเสร็จบ้างอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ตัวพี่เองเนี่ยงงแบบงงกับเปิดออกมาแล้วเจอเจอคำถามเขาเขาแจกทีละช็อตทีละช็อตพอพอคำถามมาเนี่ยยี่สิบนาทีปั๊บโอ้โหตรงเป๊ะเลยค่ะตรงเป๊ะเลยที่สามีที่สามีพูดอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
คือเป็นอะไรที่ช็อกมัวแต่ช็อกก็เลยแบบ
อืม อืม <laughs>
ลืมหมดเลยมัวแต่ช็อกแล้วก็แบบร้องไห้แบบ
เออ
อืม
ร้องไห้อะค่ะมัวมัวแต่ดีใจเกินไปแล้วทีนี้
เออ
ค่ะ
เออ
เสียเวลาไปประมาณน่าจะประมาณเจ็ดนาทีหรืออะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าสสติไม่มาแล้ว
<chuckles> อา
นึกถึงคำของคุณยายที่พูดว่าถ้าคิดไม่ออกก็ให้ออกจากความคิดแล้วก็ให้นึกถึงคุณยายแล้วก็เดี๋ยวยายจะไปช่วยแ
อืม อ๋
อื
บบนี้ค่ะก็
อ
ม ค่ะ
ก็นึกนึกถึงภาพคุณยายแล้วก็มีลูกแก้วสองสองสองอันนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็นึกถึงท่านแล้วก็อาราธนาท่านแล้วก็นั่งสมาธิเลยประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า นาทีพยายามใช้เวลาในช่วงนี้ให้ใจสงบนิ่งที่สุด
ค่ะ
อืม
จากนั้นก็ลืมตาขึ้นพร้อมสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยโอ้โหแบบไอ้ที่ว่าลืมไปหมดเนี่ยนะคะมันพรั่งพรูออกมาจากไหนไม่รู้ค่ะเขียนแบบสองหน้ากระดาษแบบยาวมากเลย
อืม
อืม
ค่ะเขียนหมดเลยเขียนทุก
อืม
ชิล
อย่างเกี่ยวกับโลกนี้เลยนะคะ
ๆ อื้อ
อืม
ชิวจะว่าชิวมัน
ฮือ ชิลสิชิลเลย <chuckles>
มันไม่รู้มาจากไม่รู้ว่าไม่รู้มาจากไหนนะคะแบบ
เออ
ค่ะมันออกมาเองโดย
เขียนหมดเลย
ออกมาเอง
อัตโนมัติ
ออกมาเองโดยอัตโนมัติร้องไห้ด้วยทำไป
อืม ค่ะ
เขียนด้วย
ร้องไห้ไปจนกระทั่
<chuckles>
<chuckles>
งส่งข้อสอบ
สุดยอด
สุดท้ายเลย
อื
เออ
ม
ผ่านสอบผ่าน
เออ
สอบผ่าน
คือแบบ
เราได้เป็นพยาบาลที่นี่แล้วนะคะ
ดีใจมาก
เออ
อ่ะ พี่แอนคะ
ยังยังนะคะ
ต้องบอกว่ายังเห
อ้าวยังเหรอ
ยังนะคะ
รอคะ เวลาจะหมดแล้วค่ะพี่แอนคะ <laughs> เวลาจะหมดแล้วนะคะ
<chuckles> ขอ ขอสั้น ๆ อีกนิดหนึ่ง
ก็เอาสรุปแล้วเนี่ยพี่แอนก็สามารถสอบผ่านได้ แล้วก็ได้เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลที่ตัวเองตั้งใจถูกต้องนะคะ
อืม
ด้วยผลบุญอานุภาพที่พี่แอนมั่นใจว่าเนี่ยแหละ
อืม
จากอานุภาพผลบุญที่เราได้ทำถูกต้องนะคะ
ทีนี้ถามเรื่องสำคัญตอน
ใช่ค่ะใช่
อา
นี้โควิดกับพี่แอนที่ต้องอยู่ในหอผู้ป่วยคนไข้โรคปอดนี่มันตรงๆเลยอ่ะเราใช้วิธีการในการดูแลตัวเองยังไงเรารวมไปถึงดูแลใจของผู้ป่วยยังไงคะพี่แอน
<chuckles> ใช่ มีวิธี ใช่ค่ะ ซึ่ง ซึ่งค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควรมีวิธีจัดการอย่างไรบ้างคะ
อืม
พี่ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยพี่ก็อาราธนาหลวงปู่ทุกวันเลยนะคะว่าขอให้เอ่อ
ค่ะ
หลวงปู่ช่วยปกปักรักษาอย่าให้ไวรัสเนี่ยมันมาเกาะหรือว่ามาทำให้สร้าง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 ปัญหาให้กับระบบทางเดินหายใจพี่เลยนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทางบ้านเนี่ยก็มีลูกแล้วก็มีสามีที่เป็นภาวะเสี่ยงอยู่ด้วยคิดว่าเอ่อ
อืม
อย่างนี้ก็คือส่วนหนึ่งต้องมีครูบาอาจารย์ดีนะคะใจต้องดีอย่าง
ค่ะ อืม
อืม
ที่สองก็คือไม่ประมาทเองค่ะคือ
อ
อืม
ดูแลหมดเลยตั้งแต่ยืนนั่งเดิน
ืม
มือเนี่ยต้องล้างคือทำตาม step ในการป้องกันไวรัสโควิดเวลาเราขึ้นไปทำงานเราจะไม่มีการแบบว่ามาหยิบอาหาร
ค่ะ
แบบว่าเข้าปากโดยที่ไม่ได้
อืม
disinfection มือของเราอย่างเงี้ยมา
ประมาทไม่ได้อืม
อืม
ประมาทไม่ได้เลยค่ะนี่คือคิดว่าเป็นสองอย่างนะคะที่ที่ที่ต้องเป๊ะเลยคือไม่ใช่ว่าหวังแต่โชคชะตาอย่างเดียวหรือว่าครูบาอาจารย์ช่วยแต่เราเนี่ยต้องดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อืม
แล้วคน
ค่ะ
คนป่วยล่ะคะมีโอกาสได้รักษาใจเขาไหมคะ
คนป่วยเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเวลาพูดกับเขาเนี่ยนะคะคนที่ติดโควิดที่เข้ามารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะอาการทางปอดเนี่ยหนักมากคือหายใจเนี่ยแทบจะคือแค่ขยับตัวไปซ้ายไปขวาเนี่ย
อืม
ก็หายใจไม่ทันแล้วค่ะคือ
ค่ะ
อืม
เห็นพวกเขาแล้วเนี่ยคือจริงๆอ่ะคนที่ติดโควิดเนี่ยนะคะที่เห็นอยู่ที่ตึกเราเนี่ยเป็นคนไข้มะเร็งปอดนะคะส่วนมากเพราะเขาจะอ่อนแอมาก
อืม
อ
ค่ะ
พอพอติดปั๊บเนี่ย
ืม
ร่วงภายในเวลานาทีชั่วโมงอย่างนี้เลยค่ะ
โ
อืม
เห็นแบบนี้เลยจะๆเลยก็
ห
อืม
ให้กำลังใจเขาเขาพูดแต่เขาพูดเองนะคะว่าไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไรทำไม
ค่ะ
อืม
ถึงต้องมาเจอแบบนี้เพราะที่
อ๋อ
อืม
เป็นมะเร็งอ่ะก็แย่อยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งมาเจอหนักขนาดนี้คือใจมันก็ทรุดแต่ส่วน
อืม
ค่ะ
มากแล้วเอ่อเท่าที่เห็นนะคะห้าสิบห้าสิบจริงๆค่ะที่ได้ที่ได้
ค่ะ
อืม
กลับออกไปเราก็ได้แค่ให้กำลังใจเขาว่าไม่เป็นไรหรอกจะผ่านไปให้นึก
อืม อืม
อืม
แต่สิ่งดีๆที่ตัวเองได้เคยทำมาแต่แต่ละคนเนี่ย หูถึงจุดๆนั้นแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีสติที่จะฟังอะไรแล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
สายระยงระยางแล้วก็แค่เอาอากาศหายใจเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องใช้ใช้สมาธิมากพอแล้วคิดว่าถึงจุดๆ
อื ม
โอ้
นั้นเนี่ยอาจจะสายอาจจะ
อืม
อืมอย่างที่คุณครูไม่ใหญ่เคยบอกบอ
สายเกินไป
ค่ะ
กว่าให้เราฝึกสมาธิหรือว่าตึกระลึกนึกถึงความตายทุกๆวันเพราะมันสำคัญตรงนี้แหละเพราะไอ้ช่วงเวลาที่มันใกล้ณจุดๆนั้นเนี่ยความทรมานของสังขารมันจะทำให้เรานึกถึงบุญไม่ออกเลย
ค่ะ อืม พี่แอนคะ ในฐานะที่เป็น
อืม
จริงๆ
พยาบาล แล้วก็อยู่ใกล้คุณหมอต่างๆ อยากให้พี่แอนได้ฝากกำลังใจ หรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ถึงโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ย แต่ว่าเรายังสามารถอยู่ได้ หรือว่าใช้กำลังใจ หรือว่าวิธีการอย่างไรให้เราอยู่รอด แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็อยู่ได้ด้วยบุญคะ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องทำตามนโยบายของรัฐบาลแต่ประเทศที่เขากำหนดมาให้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าที่เขาคิดกำหนดมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องเบสิกมากเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่ใส่แมสในคือในพูดถึงในประเทศออสเตรียหรือในยุโรปเนี่ยนะคะเพราะว่าการระบาดเยอะมากเอ่อต้องต้องใช้แมสตลอดคือต้องมีความเคารพในในในกฎนี้ก่อนนะคะแล้วก็ต้องล้างมือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีการไม่ไปปาร์ตี้ไม่ไปมั่วสุมหรือใกล้กับคนที่ไม่รู้จักประมาณสองเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ถึงสองเมตรอะไรเงี้ยต้องรักษากฎตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆเป็น
ค่ะ อืม
อืม
เรื่องที่แบบว่าไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ติดฉันไม่โชคร้ายขนาดนั้นแต่มันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้นะคะเรามองไม่เห็นว่าเขาจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยและตอนนี้มีเชื้อเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ในใน
ค่ะ
อืม
ในยุโรปนะคะเยอะที่ติดง่ายกว่าเดิมอีก สาม
อืม
ค่ะ
สี่ เท่าหรือมากกว่านี้นะคะแล้วก็แรงกว่าเดิมด้วย
อืม
โอ้โฮ
ซึ่งติดทางเด็กด้วยนะคะติดเด็กด้วยไม่ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนระดมกำลังว่าต้องทำกฎนี้ก่อนแล้วก็มีคนมาใกล้ๆคล้ายๆคล้ายๆกับว่าเอ่อจะมาแอนตี้ว่าไม่ต้องใส่แมสหรืออะไรเงี้ยพี่คิดว่านะคะเราต้องเชื่อรัฐบาลก่อน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยคือเราก็ต้องมีอะไรเป็นที่พึ่งด้วยคือทำบุญสั่งสมบุญไว้
รักษาใจ ยังไง
อืม
รักษาใจให้ใสๆแล้วก็เอ่อร้ายก็จะกลายเป็นดีขึ้นหนักก็เป็นเบานะคะร้ายก็จะกลายเป็นดีอะไรแบบนี้
บ้างอืม ค่ะ
อืม
ค่ะคือคือยังไงเนี่ยต้องต้องต้องช่วยกันได้แน่นอนแต่ว่าเราต้องทำเองก่อน
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะรักษากฎนี้
อืม
อืม
อืม ทีนี้ค่ะ
ค่ะ
มาถึงรายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะ พี่แอนคะ จะออกแบบชีวิตของเรายังไงในต่อไปในอนาคตคะ
ค่ะ รวมถึงตั้งใจยังไงค่ะ
สำหรับ ค่ะสำหรับมาถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยนะคะก็มีความคิดว่าเราต้องการที่พึ่งที่ที่เอ่อเป็นความจริงแห่งชีวิตจริงๆไม่ใช่ที่พึ่งที่เลื่อนลอยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตัวของเราเองด้วยค่ะที่เราจะต้องเลือกเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งตัวพี่เองในตอนนี้นะคะมีที่พึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อคงจะไม่ไปไหนแล้วนะคะเพราะว่าการได้สั่งสมบุญเนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะคะที่มีโอกาสได้หายใจแล้วก็ไปสั่งสมบุญในทุกๆบุญที่เราพอจะทำได้เนี่ยนะคะเพราะว่าสโลแกนในชีวิตคือบุญอยู่เบื้องหลังความสุขแล้วก็ความสำเร็จทั้งมวลเลยนะคะเพราะว่าชีวิตที่เกิดมาได้ถึงจุดจุดนี้เนี่ยนะคะเป็นเพราะบุญสนับสนุนบุญหนุนพาทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งเอ่อพี่ไม่มีที่อื่นอีกแล้วที่ที่จะบอกว่าจะต้องไปทางไหนอะไรเงี้ยไม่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 ไปทรงเจ้าไม่ไปเข้าผีไม่ไปอะไรทั้งนั้นแล้ว
ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
<laughs>
เปลี่ยนใจไม่
<chuckles>
ค่ะ
ดูดวงไม่อะไรเลยอยู่
อา
เออ
ตรงนี้เลยนะคะเอาแต่บุญของเราเนี่ยเป็นตัว
ค่ะ
อืม
ช่วยแล้วก็
อืม
อืม
เราก็ต้องแต่เราก็ต้องทำความดีต่อไปนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสเกลวัดกราฟแห่งชีวิตด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งแน่นอนค่ะบางทีพี่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
อาจจะทำให้รู้สึกว่าเออช่วงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ค่อยดีนะมีแต่ปัญหาเข้ามาอะไรเงี้ยจะขึ้นมาทันทีในสมองว่า
อืม
บุญมากอุปสรรคน้อยบุญน้อยอุปสรรคมาก
อืม นี
อืม
เตือนมาเลยโอ้โอ้ต้องรีบไปแล้วค่ะตอนนี้ถ้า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 เกิดบอกว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยต้องรีบไปสั่งสมบุญแล้วก็เดี๋ยวรอให้บุญมา
่ ค่ะ
อืม
ส่งผลแบบนี้ค่ะคือมันเหมือนกับเป็น
อืม
step ในชีวิตไปแล้วสำหรับสองสโลแกนนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ไม่สามารถที่จะออกจากวงการนี้ได้อีกเลย
อื
อืม ไม่แสวงหาที่พึ่งที่ไม่ใช่พระ
ม
ไม่
รัตนตรัยแล้ว
ใช่แล้วพี่
แล้ว
ตอนนี้
แอนก็จะอยู่รอดปลอดภัยทั้งในชาตินี้และในชาติปัจจุบันอย่างแน่นอนนะคะ
ไม่เลย ใช่
อืม นะคะ นี่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ
ค่ะ
ของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณกนกวรรณโบไลนะคะ ที่ได้มาร่วมในการออกแบบชีวิตให้มีความสุขค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่าบุญนั้นอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกประการวันนี้ขอบพระคุณพี่แอนมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ให้ข้อคิดกำลังใจดีๆให้กับคุณผู้ชมสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ คุณสุชาดาระยะอินค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญนะคะ พี่แอนนี่ส่งตรงมาจากออสเตรียเลยนะคะซูมของเราแล้วก็ดิฉันสายใจสายใจวลีพร้อมทีมงาน
ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของเรา